ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สิบหกนะครับวันที่สิบหกนะครับวันนี้เป็นวันหยุดนะครับอ่าวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็มีรถคันนี้คันเดียวครับที่จอดอยู่ที่หน้าร้านนะครับ ร้านเรานะครับหนึ่งเดือนหยุดแค่วันเดียวคือวันที่สิบหกนะครับหนึ่งเดือนหยุดแค่วันเดียวคือวันที่สิบหกนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านที่โทรมาถามเมื่อเช้าว่าช่างเปิดร้านหรือเปล่าตอนนี้ผมอยู่หน้าร้านเหมือนกัน ก็บอกว่าไม่ได้เปิดนะวันนี้วันหยุดนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ ช่างก็ ไปทำธุระกันเนาะ หลายคนก็มีธุระส่วนตัวจะทำแต่ก็เก็บธุระไว้รอทำวันที่ สิบหกนะครับบางคนอยากจะไปทำใบขับขี่อยากจะไปทำบัตรประชาชนอยากไปทำโน่นทำนี่ก็ เก็บ ตรงนั้นไว้เพื่อจะไปทำวันที่สิบหกวันเดียวนะครับ บางคนก็อยากจะให้ช่างจันมาดูแลตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยบางทีดูไม่ได้จริงๆต้องขอโทษด้วยนะครับมันเป็นวันหยุดนะครับ ส่วนรถคันนี้เราก็ดูแลให้ไม่ได้ก็จอดไว้ที่นี่แหละนี่ก็ เป็นรถเกิดอุบัติเหตุที่หน้าบ้านเนาะ เห็นล้อก็เบี้ยวนะครับกันชนตรงกันหน้าก็แตกเสียหายเยอะนะครับ อันนี้ก็ไปไม่ได้จริงๆถึงได้จอดนะครับ นะ แล้วก็วันนี้โปรแกรมของเราก็ นอนพักผ่อนนะครับช่างใจก็พักผ่อนอยู่แถวๆนี้แหละไม่ได้ไปไหนครับ ก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะเผื่อบางทีอาจจะ เอ่อ ไปกินข้าวแค่ปากทางปากซอยแค่นั้นเองครับ ก็คืออยู่เฝ้าร้านแล้วก็ทำความสะอาด นะครับส่วนใครที่อยากจะมาเปลี่ยนยางก็ ของดรับนะครับยางก็ยังไม่ทันได้รับช่วงล่างก็ไม่ได้รับเพราะหยุดจริงๆนะครับบางคนเข้าใจว่าเอ๊ะ ช่างจันหยุดเฉพาะวันหวยออกคือวันที่หนึ่งด้วยใช่ไหมไม่ใช่นะครับหนึ่งเดือนเราหยุดแค่วันเดียวคือวันที่สิบหกนะครับ ขอย้ำนะครับหนึ่งเดือนหยุดแค่วันเดียวคือวันที่สิบหกวันที่หนึ่งทำงานตามปกตินะครับ วันที่หนึ่งทำงานตามปกติหนึ่งเดือนหยุดแค่วันที่สิบหกเท่านั้นนะครับนะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาอุดหนุนเมื่อวานก็หลายคันอยู่นะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับ ก็เช่นเดิมครับก็รองรับลูกค้าได้ ห้าสิบถึงแปดสิบ คันนะครับใครที่จะมาใช้บริการพรุ่งนี้ก็มาได้เลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ